สวัสดีค่ะ พี่โจนะคะ วันนี้นะคะพี่โจก็จะพาพวกเรามาท่องคำศัพท์รับราชการนะคะ เป้าหมายของเราก็ สามพัน คำเนาะอันนี้เป็นคำศัพท์ก่อนนอนนะคะ วันที่ ห้าสิบห้า นะคะเออเราได้ศัพท์เยอะแล้วเหมือนกันเนาะวันนี้ก็ ห้าสิบห้า แล้วเนาะ <laughs> อ่ะโอเคค่ะตัวเองนะไปไปไปท่องกันนะคะคำแรกนะคะ board room board room ห้องประชุมคณะกรรมการ B O A R D R O O M board room board room ห้องประชุมคณะกรรมการ boast boast โอ้อวด B O A S T boast boast โอ้อวด book book B O O K จอง boost boost เพิ่ม B O O S T bored bored เบื่อ B O R E D bored bored เบื่อ borrow borrow ยืม B O R R O W borrow borrow ยืม bother bother รบกวน B O T H E R bother bother รบกวน bottom bottom ล่าง B O T T O M bottom bottom ล่าง line line สาย L I N E line line สาย branch branch สาขา B R A N C H branch branch สาขา brand brand ยี่ห้อ B R A N D brand brand ยี่ห้อ briefcase briefcase กระเป๋าเอกสาร B R I E F C A S E brief sorry briefcase briefcase กระเป๋าเอกสาร briefing briefing บรรยายสรุป B R I E F I N G briefing briefing บรรยายสรุป broadcast broadcast ออกอากาศ B R O A D C A S T broadcast broadcast ออกอากาศ อ่ะ ทีนี้นะคะในรอบที่สองเนี่ย พี่โจจะอ่านศัพท์เนาะแล้วก็ให้เรา หลับตาจำไปเลยนะคะ พร้อมนะคะ พร้อมค่ะ เนาะ Boardroom boardroom ห้องประชุมคณะกรรมการ Boast boast โอ้อวด Book book จอง Boost boost เพิ่ม Bored bored เบื่อ Borrow borrow ยืม Bother bother รบกวน Bottom bottom ล่าง Line line สาย Branch branch สาขา Brand brand ยี่ห้อ Briefcase briefcase กระเป๋าเอกสาร Briefing briefing บรรยายสรุป Broadcast broadcast ออกอากาศ อ่ะทีนี้นะคะรอบสุดท้ายของเราเนาะเดี๋ยวพี่โจจะอ่านศัพท์นะคะ ตัวเองก็พยายามนึกว่าเอ๊ะคำศัพท์นั้นอะแปลว่าอะไร อ่ะ โอเค Boardroom boardroom ห้องประชุมคณะกรรมการ Boast boast โอ้อวด Book book จอง Boost boost เพิ่ม Bored bored เบื่อ Borrow borrow ยืม Bother bother รบกวน Bottom bottom ข้างล่าง Line line สาย Branch branch สาขา Brand brand ยี่ห้อ Briefcase briefcase กระเป๋าเอกสาร Briefing briefing บรรยายสรุป Broadcast broadcast ออกอากาศนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการท่องศัพท์วันนี้ของเราเนาะคำแนะนำของพี่โจเล็กๆน้อยๆนะคะ เวลาเราท่องศัพท์เนี่ยให้เราท่องนะคะก่อนนอนนะให้เราฟังก่อนนอนนิดนึง แล้วก็ตื่นเช้ามาปั๊บให้เราฟังอีกรอบหนึ่งนะคะจำเป็นมากๆเลยในการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ในการทำคำศัพท์ในการทำข้อสอบที่เป็นหมวดคำศัพท์กับหมวดบทความนะคะ คือต้องใช้คำศัพท์เหล่านี้เนาะโอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ Good night ค่ะ สวัสดีค่ะ